ว่าเดินไปเมตตา ยืนเดินไปเมตตา นะคะ ที่ทำโรงทานกับทุกคนนะคะก็สาธุเอาค่ะนะคะสาธุพระคุณเจ้าเมตตากับทุกคนทุกท่านที่มาทำโรงทานนะคะ ที่เมตตากับทุกคนทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าคุณยายคะเดินไปไม่ไหวพระอาจารย์เดินเมตตาอยู่ก็ถวายได้เลยนะคะพระอาจารย์ วางที่ มี สงอยู่พระอาจารย์รับได้เลยนะคะพระอาจารย์เมตตากับทุกคนทุกท่านจริงๆค่ะนะคะคุณตาคุณยายขาอันนี้พระอาจารย์กำลังเดินเมตตากับทุกคนค่ะเดินขอบใจทุกคนที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ เห็นไหมคะท่านได้บุญคืนทวีเลยเพราะแม่ครูจันไปโปรดเรามีพระมาโปรดแล้วค่ะว่า
ครับก็ขออนุโมทนาสา
ค่ะกับ
ธุ
สาธุค่ะพี่หมอกับทุกคนทุกท่าน
เอาว่าไงเลยครับหัวหมู หมู่ห้าหมดหรือยัง
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใช่ไหม
เหลือน้อยเต็มทีอีกประมาณ10 กว่านาทีนะคะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมโอ้โห
โดยประมาณ หมดแล้วใช่ไหมคะ
ขายดิบขายดีไม่เหลือหัวหมู
โอ้ไม่มีหมดค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไม่มีหมดนะครับฟังให้ดีนะครับถ้าไม่มีก็หมดนะครับสำหรับขน่มถ้วยไหลแม่ฉลอง
จ้า ใช
ชาวคณะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูหน่อยนะครับ
นั่นแน่
โอ้เดี๋ยวจะชิมดูสักครู่
มันอร่อยจริงไหม จ้า
ตาอยากกิน
ตามสบายค่ะอร่อยอร่อยที่โรงพยาบาลนะคะ ค่ะ เจ๊แอ๋วคะ ฉลากมีคนมาติดต่ออีกแล้วนะคะ เจ๊แอ๋วยกมือขึ้นหน่อยค่ะเจ๊แอ๋วคนสวยโอ้ยตรงไหนเอ่ยเจ๊แอ๋วคะอยู่ที่ใดเอ่ยฉลากมีคุณพี่คนสวยวันนี้มาแรง เสื้อแดงปิดลิฟเลยนะ แดงนำโชคใช่ไหมคะคุณพี่ขาอยากจะเอาไว้สัก10 ใบใช่ไหมคะนั่นแน่ จะเอา รถมอเตอร์ไซค์คันละพันจะเอาล้อเดียวหรือไงเนาะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณครู10 ใบก็ได้หรือ20 ใบไม่ว่ากันนะคะ เดินไปเลยค่ะพี่คะ เจ๊แอ๋วเจ๊แอ๋วจ๋า ค่ะขอบคุณคณะคุณหมออย่างสูงนะคะวัดความดันเจาะน้ำตาล ปลายนิ้วนะคะคุณหมอบอกมาฟรีค่ะเชิญนะคะที่คุณหมอนะคะ
อ๋อ ฟรีใช่ไหมอยู่ตรงไหนคุณหมออยู่ตรงไหน
คุณหมอ อยู่ปากทางเลยค่ะขอขอบคุณคุณหมอนะคะคณะคุณหมอ
โอ้โห อยู่ไกลมากอยู่ปากทางนะครับนะ
รพสต คงบางนะคะ
รพสตตำบลคมบางนะครับ
ค่ะรพสตตำบล
วันนี้มาร่วมกันนะครับทั้งคณะเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ให้บริการวัดความดันเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะคะขอขอบคุณคุณหมอมากค่ะคุณหมอก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับเราชาววัดคงบางนะคะสาธุนะคะเวลานี้เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะคุณคะหาที่ว่างสำหรับตัวเองที่จะน้อมใจ รับพรจากพระคุณเจ้าจะได้เวลาทอดกฐินแล้วนะคะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่นำซองนะครับกฐินมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับยังไม่ได้เอาไปไหนนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปตรงไหนขอเชิญเลยนะครับขึ้นไปบนวัดนะครับวัดคงบางนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการเจ้าหน้าที่
ในเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณ ค่ะ ค่ะ ที่ศาลาที่มีผ้าผูกนะคะ
รอรับอยู่นะครับซองกฐินนะครับอยู่บนวัดนะครับ
สังเกตนิดนึงพี่หมอคะตรงมีศาลาผูกผ้า
ครับก็ขอเชิญนะครับนะสำหรับสายบุญนะครับที่กำลังเดินมาในขณะนี้นะครับพ่อแม่นะครับพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลนะครับที่เดินทางมาร่วมบุญนะครับกฐินสามัคคีของวัดคงบางกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับนะก็ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวจะได้เวลานะครับเวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาตรงนะครับเราก็จะทำพิธีทอดกฐินกันนะครับดังนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารมานะครับก็เดินเข้าสู่โรงทานวัดคงบางของเรานะครับมีประมาณ60 กว่าโรงทานด้วยกันนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับโรงทานทุกๆโรงทานนะครับวันนี้นะครับ
โดยประมาณนะคะ สาธุค่ะ
แน่นมากนะครับนะแน่นมากนะครับผู้คนมากมายเลยทีเดียว
อีกสักประมาณ10 นาทีแล้วก็ จะขออนุญาตงดใช้เสียงด้านล่างแล้วนะคุณหมอว่าเดี๋ยวว่าข้างบนก็จะเริ่มพิธีทอดกฐินแล้วนะครับตรงแมวลงมาแจ้งแล้วว่าใกล้จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้านนะครับที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดคมบางเราด้วยการทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ปีหนึ่งนะครับเราจะมีครั้งเดียวนะครับนะก็เป็นกุศลมหากุศลนะครับกับพวกเรานะครับนะแล้วเราทำกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วหรือว่ากำหนดทอดกฐินเวลา 10 โมงนะครับนะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกลับไปถึงบ้านชื่นอกชื่นใจนะครับนะใจเราจะมีแต่บุญแต่บุญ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 เท่านั้นนะครับนะอันนี้ก็ขอเชิญนะครับนะใครที่นำซองมาก็ขึ้นไปบนวัดเลยนะครับก่อนที่จะนำซองให้คณะกรรมการนะครับบนวัดนะครับนะ ท่านจะทำบุญทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเสียบไม้ผ้าป่าไม่ว่าจะเป็นทำบุญอะไรกันก็แล้วแต่นะครับขอให้ตั้ง